มาพบกับคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ ระหว่างวันที่ 16 ถึง 31 ธันวาคม 2564 โดยใช้ไพ่นาคราชชุดนี้นะครับ จะเริ่มจากทำการสับไพ่ 9 ครั้งก่อนนะครับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 เลือกไพ่ 4 ใบ เพื่อที่จะพยากรณ์ในเรื่องของการงานการเงินความรักและสุขภาพนะครับ หยิบไพ่ใบที่ 1 การงานใบที่ 2 การเงิน ใบที่ 3 ความรักและใบชุดที่ 4 สุขภาพนะครับ การงานได้ไพ่นาคสะดุ้งนะครับ การเงินได้ไพ่ นาคถวายดวงแก้ว ความรักได้ไพ่นาคราชา และสุขภาพได้ไพ่นาคบันดาลน้ำนะครับ การงานไพ่นาคสะดุ้งหมายถึงชีวิตนะครับ มีการเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ อุปสรรคต่างๆที่เคยผ่านเข้ามา ก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยความสามารถของตัวเราเองนะครับ คือท่านที่เกิดในวันอาทิตย์ สามารถที่จะฟันฝ่าอุปสรรคปัญหาต่างๆ ที่เข้ามาพัวพันเกี่ยวกับเรื่องการงานได้ด้วยตัวท่านเองนะครับ หน้าที่การงานมีการเจรจาเพื่อปรับเปลี่ยนไปสู่ตำแหน่งที่ดีขึ้น อาชีพที่เหมาะสมได้แก่ งานด้านศิลปะ นักเขียนนักออกแบบ หรือว่างานที่เกี่ยวกับรับราชการก็มีโอกาสประสบผลสำเร็จในหน้าที่การงานตามที่คาดหวังนะครับ ด้านการเงินได้ไพ่นาคถวายดวงแก้วก็จะสื่อถึงว่าเป็นช่วงเวลาที่ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นั้นมีโอกาสมีเกณฑ์รับทรัพย์รับเงินก้อนโต หรือจะได้รับของฝากของกำนัลของขวัญของถูกใจ ได้ลาภโชคก้อนใหญ่โชคก้อนโต มีความประสบผลสำเร็จเป็นช่วงการเงินที่ดีสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์นะครับ ด้านความรักนั้นได้ไพ่นาคราชาก็สื่อถึงว่ามีโอกาสพบเจอพบรักกับคนที่มีอายุมากกว่านะครับ หรือว่าเป็นคนที่มีคู่เป็นผู้ใหญ่เอ็นดูในเรื่องความรักเป็นความรักที่แบบเรียกว่ารักต่างวัยอาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ในเรื่องของสุขภาพนั้นได้ไพ่นาคบันดาลน้ำก็จะสื่อบอกว่าท่านที่เกิดวันอาทิตย์จะต้องระมัดระวังโรคที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจ โรคภูมิแพ้ โรคเกี่ยวกับผิวหนัง ปอดบวม และระบบหมุนเวียนโลหิตต่างๆนะครับ นี่ก็คือคำทำนายดวงชะตาสำหรับท่านที่เกิดในวันอาทิตย์คำทำนายมีผลระหว่างวันที่ 16-30 ธันวาคม 2564 นะครับ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคดีตลอดไป ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ